สวัสดีค่ะ ซาร่าเยอรมันนะคะ เมื่อกี้นี้วิดีโอเป็นอะไรอีกไม่รู้ ตัว เขาเรียกอะไรนะตัวทำความสะอาดอะเราถ่ายอยู่ดีๆมันก็ขึ้นมาวิดีโอขึ้นมาปุ๊บวิดีโอก็ต้องตัดทิ้งใช่ไหมคะยังไม่ทันจบคลิปเลยตัดทิ้งอีกแล้วทุกครั้งเลยนะคะเมื่อกี้เราเก็บมะเขือเทศนะ นี่เก็บมะเขือเทศนะคะนี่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  เห็นไหม มะเขือเทศสีดานะ ยังไม่หมดนะคะยังมีอยู่นะ ยังมีอยู่นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะตามเก็บ ไอ้นี่ด้วย นี่อันนี้ยังเหลืออยู่นะเหลืออยู่อีกเยอะเหมือนกันนะคะ นี่เหลืออยู่เยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราจะเก็บถั่ว นะ เราจะเก็บถั่วกันนะคะ ถั่ว เรียกถั่วอะไรนะถั่วพุ่ม นะคะ นี่ ซาร่าจะพาเก็บถั่วนะ พาเก็บถั่วนะคะ พาเก็บถั่วกัน เก็บถั่วนะ พุ่ม อันนี้กันนกนะคะนกมันมาคุย ที่เรื่องของเรื่องคือ นกมันมาคุย ทางนู้นจะเยอะเนาะ ทางนี้ไม่เยอะแล้ว ถั่วนะคะถั่วพุ่มค่ะ เดี๋ยวปีหน้านี่ลงใหม่อีกแล้วนะคะ ลงใหม่อีกแล้ว เนาะ เราลงใหม่อีกแล้ว เก็บไปเยอะแล้วนะเนี่ย นี่ จะอยู่ใต้นี้หรือเปล่า อยู่ใต้นี้ไหมเนี่ย มา เดี๋ยวเรามาดูกันนะเพื่อนๆนะคะ เรามาดูกันนะ เรามาดูกันนะคะ มาดูฝั่งนี้กัน กันนก กันนกอะค่ะ มีอะไรมาก กันนกนี่เยอะแยะเลย นี่ เยอะเลยตรงนี้ตรงนี้เยอะ โอ้นี่แก่เดี๋ยวได้เมล็ดนะ นี่ เดี๋ยวได้เมล็ดนะคะ โอ้นี่แก่มองไม่เห็น โอ้ยแก่ เดี๋ยวได้เม็ดได้เม็ดไม่เป็นไร เอาเม็ดเอาเม็ด เอาเม็ดมัน เรามองไม่เห็น นี่ ร้อนนะคะเพื่อนๆร้อนเหมือนเมืองไทยเลย ใครว่าที่เยอรมันไม่ร้อน ไม่เลยนะคะ ร้อนเหมือนเมืองไทยเด๊ะเลย วันนี้ตอนนี้ก็29 องศานะ29 29หรือ30เนี่ยค่ะต้องไปดูใหม่ ไปดูอีกฝั่งนึง ฝั่งนี้เดี๋ยวต้องเลาะออกแล้วนะ ฝั่งนี้เลาะออกแล้วนะ ดู อันนี้แก่ แก่ละ อันนี้ต้องเก็บออกให้หมดละ แก่ นะ แก่มาก เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้น ไปดูฝั่งนู้นนะคะ ดูฝั่งนี้กัน ได้หน่อยค่ะ ได้หน่อยนึงนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็เดี๋ยวอีก อาทิตย์นี้นะคะ จะดึงออกใหม่แล้วก็จะมาปลูกใหม่ คือเราจะมาปลูกสลัดกัน ไม่สลัดก็ผักคะน้าค่ะ นะคะ อันนี้ก็เหลืออยู่น้อย เนาะ เราก็ตามเก็บกัน คุมต่อนะคะ เพราะว่านกมันเข้าไปไอเนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆ มันเข้าไปขุดดิน เราก็เลยต้องทำอย่างนี้ เนาะ ทำอย่างนี้ เข้าไปขุดดิน อันนี้เดี๋ยวเราทำคุมต่อนะคะ อันนี้เราเสร็จละเก็บมะเขือเทศ อันนี้ก็ อันนี้ ปิดต่อ ไม่ให้นกมันเข้าไป นะไม่ให้นกมันเข้าไป นกมันเข้าไป ขุดดินขุดรากหมดเลย มันหายไปไหนอันนี้ เก็บตรงนี้ โอเค นกมันก็เหลือเกินเนาะ มันก็มากินของเราได้ แล้วก็ไปปิดตรงนู้น ตรงนู้นนะ เราก็ วันนี้อีกฝักหนึ่ง ไม่เห็น ก็ เดี๋ยวพาเพื่อนๆนะคะ มาดูนะ พาเพื่อนๆมาดู มาละ แล้วก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู นี่นะคะ นี่ที่เราเก็บได้นะ นี่ เก็บได้นะเก็บเมื่อกี้เนี่ย นะคะ อันนี้ก็มะละ มะละเยอะแยะเลยนี่ ลูกเล็กๆก็มา ลูกใหญ่ก็มีเมื่อเช้าก็เก็บไปประมาณ 7-8 ลูกนะคะ นี่เต็มเลย ลูกเล็กๆก็มีแล้วนะคะ เต็มเลยค่ะ เนาะ เราก็ดูกัน นะคะ ดูกันนะ อันนี้สวนของเรานะ สวนของเรานะคะ ขอโทษนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวขอเก็บ ตรงนี้กัน โอเค เนาะ ข้างในก็ แตงกวาก็เก็บนะคะนี่ แตงกวาก็เก็บ นี่ เก็บวันละ 4-5 ลูกนี่ก็เริ่มใหญ่แล้วนะ นี่เห็นไหม อันนี้ก็มีมานะ นี่ลูกนี้ก็ใหญ่เนาะ นะคะนี่ นี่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  นะ อันนี้ส่วนของเรานะคะ นี่ เอาเน็ต เดี๋ยวค่อยมาทำใหม่นะ นี่ อ่ะฮะ ก็ดูเดิมๆอะค่ะ อัปเดตให้ดูว่าตอนนี้มัน เป็นถึงขนาดไหนแล้ว เนาะ ถึงขนาดไหนแล้ว ดูนะโอ้ อันนี้ก็พุ่มเบลเลอร์แล้วนะคะ นี่ พุ่มเบลเลอร์แล้วนะ นี่จะเก็บไป นี่ก็เม็ดพริกมาแล้วเม็ดพริกเม็ดพริก นี่ต้นพริกมะเขือก็ออกดอกแล้วนะอันนี้ถ้าทางจะดกนะ เราไม่ได้ตัดมันเลยไม่ได้แต่งเลย มันอยู่ในเนสก็เลยไม่ได้แต่งเนาะ นะคะ นี่กระถิน กระถินเด็ด 2-3 วันเด็ดที นี่เราจะต่อ จองไว้เป็นแกงจืดของเรา นี่ คุณ ออกลูกสิคะไม่เอาดอกค่ะ นี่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 พริกของเรา พริกของเรานะคะ เห็นไหม พริกของเรา ดกไหมคะ ดกนะ ดกนะคะพริกเราดกนะ ว่าไปแล้ว นี่กระถิน นี่แตงกวาก็ออกลูกใหญ่แล้วนะ นี่ ข้างใน แตงกวา ออกเต็มเลย แตงกวาไทยนะคะ โอ้ยพริกเราก็ออกเยอะเลยนี่ นี่ เห็นไหม อันนี้สวนของเรานะ สวนของเรานะคะ ซาร่าชอบทำค่ะ เพื่อสุขภาพนะคะ ดูนะคะสวนของเรานะอันนั้นบ้านต้นไม้นะ บ้านปลูกผัก ที่ทำ ยกขึ้นสูงเนี่ยเพราะว่าซาร่ากลัวตัวทากนะคะ ซาร่ากลัวตัวทาก ถ้าเกิดเรายกขึ้นสูงแล้วจะไม่มีตัวทากมันมีอะค่ะแต่ส่วนน้อยมากที่จะมีตัวทากนะ ส่วนมากซาร่าก็ ไม่ค่อยกลัวแต่ก่อนวิ่งค่ะ วิ่งหนีตัวทากนะคะ อ่ะฮะ เดี๋ยวเรามาดูไอ้นี่อีก ดูอีกมุมหนึ่ง ดูอีกมุมหนึ่ง นี่ พริกเราออกแล้วนะดูสิพริกนี่ นี่พริก พริก พริกจะพริก นี่มะเขือ มะเขือนะคะ มะเขือค่ะ ออกแล้วนะมะเขือนะ มะเขือนะคะ นี่ก็ออกดอกแล้วมะเขือ อันนี้มะกรูดของเราจากเมืองไทย อันนี้พริกจากเมืองไทยแต่เรามาเพาะที่นี่นะคะ ออกดอกแล้วค่ะ ปีนี้ได้กินพริกนะคะ ปีที่แล้วกิน 42 ต้นได้ 19 เม็ดนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูมะละกันนะคะ เรามาดูมะละกันเนาะ ดูหญ้าแห้งเลยหญ้าแห้งแห้งนะคะ ร้อนค่ะ เหงื่อเต็มตัวเต็มหน้าเลยนะคะเมื่อเช้าเราก็เด็ดไปแล้วนะ นี่ดูมะละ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 จ๋ามะละมะละจ๋านะคะ นี่นี่ก็เจอเยอะเลย นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมคะ นี่เต็มเลย นู่นอีกโอ้ยลูกโตแล้ว เยอะเลยตายแล้ว โอ้ยเยอะแยะเลยอ่ะ นี่ก็ลูกใหญ่ นี่ก็ลูกใหญ่ ประทับใจมากเลยอ่ะโอ้ย นี่ก็ลูกใหญ่นะ ลูกเบ้อเร่อเลยดูสิ เนาะเอาเข้ามานี่นี่เอาเข้ามานี่เดี๋ยวคนขโมย เข้ามาในนี้เช้าก็เด็ดไปแล้ว 5-6 ลูกนะคะ เด็ดไปกินกับน้ำพริก แต่ลงเฟซค่ะโอ้ยโหเพียบเลย ตรงนู้นเพียบเลยอ่ะโอ้โหนี่รั้วบ้านของเรานะ เราก็เลยเอามาเป็นประโยชน์ ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่นี่คงทำไม่ได้นะคะ พอดี ตอนนี้ไม่มีคนอยู่แล้วค่ะ เราอยู่กันสองคนผัวเมียนะคะ ก็เลยทำอะไรก็ได้ค่ะ อันนี้ก็เลยเป็นริมรั้วของเรานะคะ ใช้ได้เลยค่ะเนาะเต็มเลย เดี๋ยวเรามาดูกันเพื่อนๆนี่โอ้ยใหญ่เร็วนะ2 วันนี่อ่ะสิ2 วันนี่อ่ะดูสิโอ้ยนี่ก็เต็มเลยเนี่ยนี่ออกเต็มเลยโอ้ยดีใจดีใจ ดีใจมาก ดีใจของดีใจจริงๆนะคะ เพราะว่าซาร่าลองปลูกมาเนี่ย นานของพวกนี้ลองปลูกนาน ก็มันไม่ค่อยเวลาเราทำร้านทำอะไรอย่างเงี้ยนี่อันนี้ก็อันเล็กนะกำลังโตหิ้วเนาะพอดีเนี่ยทำร้านก็ไม่ได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้อนุญาตนะคะ จะทำแบบปลูกให้มันเลื้อยอย่างอันนั้นน่ะ อันโน้นน่ะเลื้อยอ่ะอย่างอันโน้นนะคะ ไม่ได้ค่ะ หรือทำร้านอย่างเงี้ย เงี้ย ทำร้านอย่างเงี้ย ไม่ได้ค่ะ แกไม่อนุญาตค่ะ นะคะ ซาร่าก็เลย อ่ะไม่อนุญาตก็โอเค ซาร่าไม่ทำก็ได้ อันนี้เราอยู่ของเราเองแล้ว เราทำของเราเองแล้วค่ะ เนาะ ทำเราเองแล้ว เราได้แล้วทำเอง ถั่วพู ถั่วพูนำเสนอถั่วพูนะ นี่ มะละกอแขกดำนะคะ ลองเม็ดปลูก แต่คิดว่าไม่ได้กินหรอกค่ะแต่ลองปลูกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวปีหน้าเราจะได้ ลองมาปลูกกันอีก เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราจะเอาออกเราลงไอ้นี่ใหม่ นั่นก็ใบแมงลักออกดอกแล้ว โอ้ยผักแพรวเดี๋ยวต้องเริ่มตัดปลูกใหม่ <laughs> ดูสิ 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 อร่อยนะ กรอบอร่อยมาก กินทุกวันเลยกับน้ำพริก อยู่นี่เราก็ขายน้ำพริกนะคะ ใครสนใจมาซื้อได้นะคะน้ำพริกของเราค่ะ มีทุกน้ำพริกเลยนะคะถ้าเกิดอยากได้น้ำพริกอะไรบอกเลยนะคะ มีขายค่ะ นี่ ส่วนของเรานะคะส่วนของเรา นี่เพิ่งลงถั่วไปตรงนู้นนะคะเดี๋ยว ใบกุ้ยช่าย ใบกุ้ยช่ายตรงนู้นกับตรงนี้นะคะ ตรงนู้นตรงนี้ แล้วก็ตรงนู้นเราจะตัดนะ ตัดแล้วก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งเขาก็ขึ้นโตใหม่ ตัดเสร็จเราก็มาทำขนม กุ้ยช่าย เพราะว่าใครอยากกินเราก็จะให้เราทำให้ฟรีนะคะเพราะเราปลูกเอง แล้วเราทำแบบ ให้คนอื่นเขาได้กินน่ะเพราะว่าคนที่นี่เขาไม่ค่อยได้กินกันนะ เราก็อยากให้คนอื่นเขาได้กินเหมือนอย่างอยู่เมืองไทย เพราะว่า เราทำได้อะค่ะ ที่ทำ YouTube เนี่ยนะคะ ซาร่าเป็นคนที่ชอบทำนู่นทำนี่ และอีกอย่างหนึ่งคือไม่เหงา ได้คิดคอนเทนต์ได้คิดนู่นคิดนี่ทำอะไรนะคะก็ ลูกเต้าก็ไม่มีนะคะก็คลายเหงาค่ะเนาะ ไงก็ เดี๋ยวเราจะ ลงคลิปเท่านี้ก่อนนะ คะ เราจะลงคลิปเท่านี้ก่อนนะ ลงคลิปเท่านี้ก่อนนะคะ นี่สวนเราเนี่ย ฮะ มืดไหมคะเพื่อนๆมืดไหม มืดเนาะ เอาตรงนี้ละกันเนาะ นะคะ ซาร่าก็ขอฝากช่องนะคะ เล็กๆน้อยๆจากซาร่าเยอรมันนะคะ กดติดตามติดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ซาร่าด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะซาร่าเพิ่งหัดทำนะคะ ไม่ดีประการใดซาร่าขออภัยด้วยนะคะ ซาร่าฝากช่องซาร่าเยอรมันนะคะ ขอบคุณมากนะคะ เพื่อนๆที่มาดูคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจกับซาร่าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย